สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยวมาต่อเชื่อมรักแร้ต่อนะคะ ไม่รู้ก้อยไปกดปุ่มโดนอะไรนะ ต่อเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มาถึงตรงนี้เลยนะคะ เราก็ลงหกหลักเหมือนเมื่อตะกี้นะ ในตัวมุมค่ะ ลง ลงที่มุมอะ ตรงนี้ก่อน สองเนาะ แล้วก็ ลงในช่องอีกสอง อันนี้ใช้โซ่ สิบห้าโซ่นะคะ เชื่อมข้ามมาแล้วก็ อย่างนี้ นี่ค่ะ ก็หกแล้วเนาะ แล้วตรงนี้เราก็ หนึ่ง สอง สาม ไปนะคะ หนึ่ง วนไปค่ะ วนไปนะ ห้า แล้วก็ หกค่ะ เท่ากับว่าเชื่อมแขนตรงนี้ก็เพิ่มมาที่ สิบห้า โซ่นะคะ แล้วก็ อันนี้เราถักวนไปเลยนะคะ วนไปจนถึงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ มันไม่ยากนะ เพราะว่าเราเลือกแถว ที่ <laughs> นับหลักได้ง่ายๆนะคะ ครับ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม วนไป วนไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ จุดเริ่มต้นนะคะ สิบห้าโซ่นะคะ ใต้วงแขน ถักวนไปจ้ะ ก็มาอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็ ก็สิบห้าโซ่เชื่อมข้ามมานะ แล้วก็มาลงที่มุมก่อนนะคะ ลงที่มุมเนี่ยลงให้ได้เอ่อหกหลักนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ต่อเนื่องไปเลยให้จบแถวนะ สิบห้าหรือสิบหกโซ่ก็ได้ สิบห้าก็ สิบห้ากำลังโอเคค่ะ เพราะเราจะดูในแถวต่อไปที่ ที่เราจะ จะถักอะว่า จะต้องเออถักกี่หลัก เราถึงจะรู้ว่าเราจะใช้กี่โซ่นะคะ สอง สาม แล้วก็ สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ เอ๊บ เรียบร้อย โซ่สามไปนะคะ แล้วก็มาในหลักนี้ หลักแรกอะ แล้ว เรียบร้อยนะคะ แล้วในหลักนี้ ในแถวนี้นะคะ เราจะลด จากหกเนี่ย เราจะลดให้เหลือห้านะคะ ฉะนั้นน่ะ เออ เราต้องอ้อมหลักอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ พยายามดึงนะ หนึ่ง สองนะเราจะรวบสอง เอ่อ สองหลักแรกค่ะก็คือ ขึ้นโซ่สองเนาะแล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อเนื่อง กับเอ่อ หลักสี่หลักที่เหลือค่ะ ก็คือเราจะลดนะรวบไปสองก็ ค่อยๆลดไป แบบนี้ แล้วก็โซ่สอง ตัวนี้มาสี่หลักตรงนี้ก่อน สี่หลักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมารวบเอ่อ สองหลักสุดท้ายด้วยกัน อ้อมหลักนะคะอย่าลืมนะ เอ๊บ โซ่สามนะคะตรงนี้เราจะขึ้นลายใหม่อะเนาะตรงนี้ ในโซ่ที่สองตรงนี้ด้านล่างเนี่ยเราก็ลง F ไป อันนี้เรารวบนะรวบสองหลักแรกก่อนเรารวบ รวบด้วยกันนะแล้วก็ ถักอ้อมสี่หลักที่เหลือ สาม แล้วก็สี่โซ่สองวนไปนะคะ หนึ่งค่ะ สอง สามแล้วก็ สี่ เอา สี่แล้วก็เนี่ยค่ะตรงนี้เราจะมารวบนะ ห้าแล้วก็ หกเนี่ยก็รวบด้วยกันเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ยเราก็หนึ่งสองสามด้านล่างตรงนี้เราจะลง F นะถักลายใหม่ของเรานะคะ ตรงนี้ก็ รวบนะคะรวบ แล้วก็ วนในสี่หลักที่มี ปกตินะคะเราจะลดหลักนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรวบสองหลักแรกแล้วก็ สองหลักสุดท้ายวนไปค่ะ โซ่สองนะคะ วนไปจนถึงเอ่อ ฝั่งแขนตรงนี้ใต้รักแร้นะเดี๋ยวเราจะดูว่าโซ่ที่เราขึ้นมาเนี่ยเราถักลงได้ไหมถักวนไปจ้ะ ต่อนะคะก็อ้อมหลักตรงมุมนะมันจะเป็นห้าหลักเนาะคุณก็ถักตามลายไปนะเราด้านข้างตัวนี้ก็อย่าลืม ลงหลัก F ตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ตามมาเลยนะ อันนี้โซ่สองตัวนี้ก็เว้นหนึ่งโซ่นั้นนะเพราะว่า จะได้พอพอดีกับที่เราขึ้นไว้ อันนี้ห้าเนาะโซ่สองเว้นหนึ่งข้างล่างนะแล้วก็ลงไปให้มันได้อีกเอ่อ ห้าหลักนะที่เราจะต้องใช้ก็ลงไปค่ะ สาม สี่ ห้า แล้วก็ โซ่สามเลยนะคะโซ่สามแล้วก็หนึ่งสองตรงนี้นะคะ แล้วก็ลง หลัก F อ่ะ หนึ่งสองสามเว้นหนึ่งโซ่ด้านล่าง แล้วก็ เว้นหนึ่งอ่ะเนาะเว้นหนึ่งแล้วก็ลงไปอีกเอ่อห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าไปนะคะ ครับโซ่สองค่ะให้มันประมาณนี้นะคะ นะ แล้วก็ ตรงนี้เนาะ เออเราจะ โซ่สองนะคะแล้วก็ สองมาค่ะ สามค่ะ สี่เนาะแล้วก็มาลด มารวบสองหลัก ตรงนี้ ให้มันเป็นลายเดียวกันนะ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ได้แล้วเนาะแล้วเราก็หนึ่งสองสามก็ลงเอ่อหนึ่งหลักตรงนี้ก่อนนะคะ ลายใหม่ของเรา เนาะ ได้แล้วก็วนไปเลยนะคะ สองหลักรวบตรงนี้เลย แล้วก็ วนสี่หลักตรงนี้เลยค่ะ ประมาณนี้ โซ่สองไปค่ะ แล้วก็สี่หลักไปก่อนเนาะ สี่หลักมาก่อนเนาะแล้วก็ค่อยรวบอีกสองหลักสุดท้ายนะ เนี่ยค่ะตรงนี้มันจะรวบเข้าด้วยกันเราก็รวบ ครับ แล้วก็โซ่สามนะคะอย่าลืมว่าเราจะต้องลงหลัก เป็นลายใหม่ให้ ให้ด้วยนะคะด้านล่างเนี่ย ดูนะมันจะเว้น ลายเว้นลายกันอยู่ค่ะ ตรงนี้มันจะรวบ เอ่อ สองหลักก็ สองหลักด้วยกันนะ รวบ แล้วตรงนี้คุณก็จะต้องเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ สามไป สี่ตามด้วยโซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มารวบสองหลัก ริมตรงนี้ครับ โซ่สาม แล้วก็มาลงหนึ่งหลักด้านล่างตรงนี้ ลายใหม่นะคะ เตรียมขึ้นลายใหม่ ครับ โซ่สาม ยิงยาวไปเลยนะคะ ปั๊บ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  อันนี้เราจะรวบก็รวบ แล้วก็วนอ้อมหลักสี่หลักที่มีอยู่แล้ว ปกติ โซ่สอง เนี่ยค่ะ เห็นไหม งานเขาจะงอขึ้นมาก็ไม่ไปซีไม่ต้องไปซีเรียสนะ มันยังไม่เสร็จอะนะ มันยังไม่สำเร็จเลยนะคะ ครับ รวบนะ รวบสองหลัก อ๊บ โซ่สาม แล้วก็มาลงหนึ่งหลักตรงนี้ ขึ้นลายใหม่ นะคะ ไม่ง่ายๆ เราเชื่อมรักแร้ได้แล้ว โซ่สามมันก็มา สองหลักรวบนี้ค่ะ แล้วก็วนเหนือสี่หลักที่มีไป เราจะเพิ่มหลัก หลัก F เนี่ย ตรงใต้ใบนี้ก็คือ เวลาที่เราลด ลดหลักลดลายนะ ลาย เอ่อ ลายใน เอ่อ หลักใน ในลายมันลดนั่นแหละ เราก็ จะต้องมีหลัก F ตรงนี้เตรียมขึ้นลายใหม่ ในแถวต่อไปด้วย นะคะ มี มีขนน้องแมว <laughs> ไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ กระโดดขึ้นมาหลายรอบแล้ว ครับ อันนี้ก็รวบสองหลักนะคะ โซ่สาม อย่าลืมนะคะ ต้องลงหนึ่งหลักตรงนี้ เราจะขึ้นลายใหม่ไง วนไป รวบสองหลักก่อน สองหลักแรก สองหลักสุดท้ายนะ ที่ เอ่อ เราจะรวบ สี่โซ่สอง ก็มาสี่หลักก่อน หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่เนาะแล้วก็วนมา ปั๊บ ตามด้วยโซ่สาม อันนี้ถักวนไปก่อนนะคะถักวนไปเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะถักวนก่อนนะคะ